กำลังโหวตลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ลูกชาย
ดูฮายะทำฮายะทำ
แล้วก็นี่ แล้วก็นี่
เก่ง
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ยังไม่เห็นโอเคเลยล่ะ
รอสิรอ แลกสิทธิ์นะกดแลกสิทธิ์
กดตรงไหนวะ
กำลังโหวตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ
อ๋อ
ไลอันแน่นะ
ไลอันนะดูภาพนะ
กดโหวตเลยสิกดรูปแล้วโหวต
เออแล้วก็
นั่นแหละกดนั่นแหละ
โอเค
โอเคทำไปเรื่อย
รูปไลอันอีก
แล้วตรงนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ๆแรกกดตรงนั้นแหละกดจนคะแนนหมด
โหวตเลย
ตอนนี้กำลังงานยุ่งค่ะทุกคนกำลังช่วย มาก่อนเวลานี่มีประโยชน์นะคะมาสอนการ เปิดแอปลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ได้ยังแม่
ยังเลย
แม่ไป App Store ก่อนสอนแม่เขาโหลด ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะกำลังโหลดแอปพอแอปที่โหลดเต็มเราจะได้แนะนำคนอื่นด้วยถ้าคนไหนทำไม่เป็น ตอนนี้เราพอมันเต็มเสร็จแล้วเขาจะให้เรากรอกข้อมูล เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอันนี้เริ่มเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเขากำลังโหลดข้อมูลพอโหลดข้อมูลเสร็จแล้วก็จะให้เรากรอก รอแป๊บหนึ่งกำลังติดตั้งเนี่ยกำลังติดตั้งเลยค่ะ
ใช้คะแนน
ถ้าติดตั้งเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะดำเนินการเข้าไปในแอปเขา ครั้งแรกที่มีการสมัครเราจะได้คะแนนฟรีมาเลยแล้วก็ต่อไปเราจะล่าแต้มเพื่อให้ได้ฟังเพลงก็คือต้องมีฟังเพลงเราได้เหรียญแล้วถึงจะมาโหวตโหลด นี่ได้แล้วเปิดเลยค่ะแม่เปิดเลย พอแม่เปิดรอแป๊บ เดี๋ยวให้จะเรากรอกข้อมูล ไลน์ เดี๋ยวกรอกข้อมูลลงไป อนุญาตเลยค่ะ อนุญาต
พิบูลสงครามเนาะ
อันนี้เขาจะให้เรากรอกข้อมูลเนี่ยบันทึกตรงนั้นนะคะใช่ แม่กรอกข้อมูลรายละเอียดชื่อเลย ทางนี้ก็กำลังทำค่ะอันนี้ผอ.กำลังสอน
จ้าบุรี
ตอนนี้ลูกชายเราก็จะได้คะแนนจากแม่ๆที่นั่งรอการดูคอนเสิร์ตเลยค่ะเพราะว่าว่าง
โอเคละ
ใครมีโทรศัพท์จัดให้ ใครมีหลายเครื่องก็ฟัง นี่อันนี้แม่แก้วกำลังสอนคนนี้กำลัง
บอกตรงนี้
มาไม่มาเปล่านะมาเปล่าระยะฟังเพลงเรื่อยๆนะ ฟังเพลงเรื่อยๆเขากรอกเสร็จแล้วเดี๋ยวบอก ตอนนี้แม่กำลังกรอกข้อมูลอยู่เดี๋ยวโอเคเดินไปดูคนอื่นที่ทำ ทุกคนก็ฟังเพลง แล้วเพื่อจะได้แต้มได้เหรียญแล้วจะเอามาโหวต
แต้มพอแต่ไปพอมาก็ฟัง
ตอนนี้มาได้หรือยังมะ
เสียงดังแต่มาไม่อยากฟัง
อันนี้ผอ.สอนเลยเข้าใจไหมคะ
เข้าใจไหม
ใจค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนไปยืนหลังเพลง
เดี๋ยวไปยืนหลังกำแพงแบบไม่
เดี๋ยวให้เข้ามุม
ตาม
เดี๋ยวให้เข้ามุม
อ่ะลองทำลอง
มาบอกกลัวผอ.ไปอยู่หลังกำแพงมาก่อนไม่อ้อยโดนบ่อย เขาอยู่หลังกำแพงตอนนี้ให้มาแล้ว
ได้เลย แรกรับสิทธิ์
ตอนนี้แม่เรากำลังกรอกรายละเอียดนะคะ
โอเคเห็นไหม
เพื่อจะเข้าไปใน
อีก
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์คเพราะว่าเราต้องโหลดแอปก่อน
แต่เช็คหน้าด้วยนะเดี๋ยวเปลี่ยนหน้า
ใครโหลดไม่เป็นก็หาเด็กๆลูกๆหลานๆช่วยเนาะ ตอนนี้พอกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคเรียบร้อย
ตอนนี้พอมาสอนคนนี้ต่อเลยกูเกะ
เด็กน้อยคนนี้นี่ไม่ต้องเลยนางพยาบาลใหญ่เนี่ย
นางพยาบาลใหญ่เมื่อกี้ครูเกตสอนไปเบื้องต้นแล้วกรอก
ไฮเทคอยู่แล้ว อันนี้พิมพ์ไหม
เหลือกรอกที่อยู่
ตัวนี้ได้เยอะนะ ก็เนี่ยพัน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 ตั้งกี่คนแล้วแหละ
เห็นไหม
แป๊บเดียวได้หมื่นแล้วแหละ
ได้หมื่นละแม่ช่วยกัน
เดี๋ยวฟังเพลงก็ได้อีก ช่วยกันช่วยกัน
ตอนนี้กรอกข้อมูลเรื่องอายุเรื่องอาชีพเรื่องรายได้
รายได้บอกเขาเลย50,000ขึ้น
พอกรอก 50,000ขึ้น จบปริญญาเอก ด้านสังคม
เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแม่ทำคะแนนแล้วเดี๋ยวไปรับรางวัลที่ไรอันนะแม่
ไปอีกแล้วเห็นไหมแม่แก้วเห็นไหม
ได้แล้ว10,000อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ไรอันแจกรางวัล
แล้วพอเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะพอกรอกเสร็จแล้วเราเตรียมกดส่ง
ยังไม่ครบ เดี๋ยวไอ้นี่ โอเคครบแล้วนะ
พอช่วยกดให้ พอครบแล้วเราจะกดส่งเลย
ตอนนี้ครบทุกอย่างนี่ยังไม่ได้จบกดเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
รายได้รายได้
รายได้ลงรายได้ก่อน
โอ
กด้รายได้ก่อน
รายได้
ได้ไงหนู
เดือนเท่าไหร่แม่ดูตามนั้นแล้วแม่ก็ส่งไปเลย
โหลดก่อนมาได้
น้อยได้ไหมคะ
ไม่ต้อง
ได้ค่ะลง
วางได้เลยมันเล่นให้ตลอด
กดส่งไป
เขาไม่ได้ทำงานแล้วไม่มีรายได้
เวลาไม่ต้องฟังขนาด
โอเค
โอเคโอเค
นี้
โอเคแล้วไปที่ฟังเพลงตอนนี้เราสามารถได้เลย
ตอนนี้มันจะมีโฆษณา เดี๋ยวมันจะมีกากบาทแม่สุแม่สุปิดไปเลยแล้วทีนี้ไปล่าแต้ม
ปิดได้ปิดออกได้ทุกอย่าง
ไปล่าแต้มเลยอ่ะ
นี่แม่สุจะมีพันละ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้แม่จะให้ไลอันเลื่อนไปหาไลอัน
คราวนี้ เอาเลื่อนไปดูรูปลูกชาย
เลื่อนไปหาไลอันขึ้นไปอีกไปเรื่อยๆไลอันอยู่ลึก
ขึ้นไปอีกดูชื่อ
ไปเรื่อยๆ
ไปอีก
อีกอีกค่อยๆ
ไปอีก
ไปอีกอีก
ไม่อย่างนั้นได้ไม่นานแล้วเพราะว่าเราอ่ะไม่ยอม
อีกอีกอีก
ไปอีกค่ะแม่
อีกค่ะอีกค่ะอีกค่ะ
พอจอดที่เลยอัน
อีกค่ะอีกค่ะ ไปอีก ไหนไกลถึงละนั้นแล้วก็อีกสองคนโอเคละ
นี่กดเลยอ่ะ
ใช้คะแนน 100แล้วก็โหวตได้เลย
ครบเลย
นู้นอีกหนูก็งง
แต่รอบนี้จะถามชื่อแม่สุอีกรอบนึง
กรอกชื่ออีกเขากลัวตัวปลอมคือการ
ใส่ชื่อไปอีกรอบ ที่อยู่ไม่ต้องยาวละ
แม่สุอภรนะ
เฮ้ยไม่ได้เขียนชื่อเดิม
ไม่ได้ต้องให้เหมือนกันให้เหมือนที่
ไม่อ่ะอ๋อเหรอ
แต่ที่อยู่อะเอาสั้นๆ
ข้อมูล เอาเถอะเอาที่อยู่เดิมเลย ตอนนี้แม่เรากำลังละคะแนนแล้วรอบสองเขาจะให้กรอกใหม่ถ้าใครทำไม่เป็นก็ช่วงแรกอาจจะให้บุตรหลานช่วยกรอก
ช่วยกันกรอกช่วยกันกรอก
ช่วยกันกรอกแต่แม่ก็จะเพลิดเพลินในการเพราะอันนี้ไม่ต้องใช้จ่ายนะคะใช้ความอดทนและความรักล้วนๆใช่ไหมแม่ความรักล้วน
ได้ ใช้รักล้วนๆค่ะ
ๆใช้รักล้วนๆเลยค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
พอเรากรอกรายละเอียดเสร็จเดี๋ยวเราก็สามารถจะใช้แต้มที่เรามีโหวตได้เลยค่ะ
แล้วที่อยู่เขียนสั้นๆ
แต้มถ้าหมดแล้วเราก็ไปเปิดเพลงฟังแล้วเราจะได้แต้มอีก
บ้านเลขที่แล้วก็ อะไรนิดนึงถนนแล้วก็
อันนี้แม่
โอเค บอกว่าเดี๋ยวคู่แข่งเรารู้
ตุ๋น ไม่เป็นไรค่ะ
พลังเราเยอะกว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกเราว่างงานเยอะกว่า
เออใช่
แลกสิทธิ์เลยแม่ได้แล้วแลกสิทธิ์กรอกเสร็จแล้ว
แม่เสิร์ชเดี๋ยว
กรอกครบแล้วก็แลกสิทธิ์
เอาสั้นๆรอ
พอดีนะเป็นนะ
ได้ แลกรับสิทธิ์
นี่ตอนนี้คือโหวตแล้วแล้วกดโอเคแล้ว
โอเคละ กดโอเคแม่ตอนนี้อันนี้แม่สุจะเหลือได้ไป100ละ
ตอนนี้
ได้ไปเลย
ได้ไป100แล้วเนี่ยได้
ขอโทษขอโทษเอากลับไปใหม่
กระดาษใหม่ปะเนี่ย
เดี๋ยวคุยกัน
อันนี้แม่สู่โหวตได้อีก
กลับไปใหม่แม่สู่ได้อีก
โหวตได้อีก
นี่เหรอ
เออโหวตอีก
โหวตต่อเลยโหวตต่อเลย
ใช้คะแนน100ดูรูปไรอันก่อนนะก่อนกดนะเดี๋ยวไปพลาด
จ้ะ จ้ะ
โอเคกดแล้วก็ 10แล้วก็โอเค
อ้าวเลยติด นั่นแหละทำไปจนหมดคะแนน
ไปอย่างเงี้ยทำไปจนตังค์หมด
พอหมดแล้วเราอยากมีเพิ่มเราก็ไปฟังเพลง
ไปฟังเพลงเขา
ฟังเพลงแล้วเราก็ได้แต้มมาโอเค
ฟังเพลงก็แม่สุก็กดตรงที่ฟังเพลง
ตรงที่ฟังเพลงอ่ะ เดี๋ยวจะมีตรงฟังเพลงมันจะเขียนไว้ด้านล่าง
มันได้เพลง
ทุกคนตอนนี้เก่งแล้วค่ะ ตอนนี้แม่แม่กำลังส่งพลังรักแล้วค่ะ
มันให้เพลงละเท่าไหร่วะกี่คะแนน
แม่กำลังติดตั้งแอปลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะเพื่อจะ นั่งฟังเพลงแล้วก็โหวตให้ไลอันนะคะ นี่แม่กำลังกรอก
ยังไงต่อคะพี่เกดกรอกเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
โหวตนะคะแม่กำลังเลื่อนดูรูปไลอันเจอรูปไลอันแล้วแม่ค่อยกดย่างหาเลื่อนไปอยู่ลึกเลยค่ะ
ล่างๆเลยเหรอคะ
ช้าๆนิดนึงใกล้แล้วนี่แหละค่ะกดเลยค่ะกดที่รูปเลย
นี่ แล้วทำไงคะ ตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ กดแล้วแม่ก็กดโหวตเลย
โหวต
ค่ะโหวตเลยแล้วก็กรอกชื่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ตอนหลังก็ไม่ต้องแล้ว
อ๋อ